คือคืนเหมือนเดิม ด่านตรวจฉี่สีดา เขตปฏิบัติหน้าที่ สวัสดีครับผู้หมวด
ครับผมมีอะไรครับ
ตรวจฉี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
อ่า อันนี้ท่านยศอะไรผู้กอง
ครับ
ผู้กอง
ธนพล
ธนพล อันนี้ด่านตรวจฉี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
มันทุกอย่างเลยตรวจทั้งไอ้อาชญากรรมทุกอย่างเลยครับ
ผมผมเห็นเรียกมามีแต่เดินเข้ามาในนี้อาชญากรรมมาตรวจในนี้เหรอครับ
มันคือ เดินเข้ามาตรวจฉี่ครับ
เดินเข้ามาตรวจฉี่ อ่าทีนี้ผู้กองมีบัตรอะไรบ้างขอขอ
บัตรปปส
ปปส ผมผมขอดูวันหมดอายุได้ไหม
คือเขาต่ออายุให้แล้ว
ไม่ไม่ไม่ผมขอดูเฉยๆผมไม่ไม่ถ่ายหรอกขอดูวันหมดอายุเฉยๆเพราะว่าผู้
คืออย่างนี้มันเป็นไอ้
ผู้ผู้กองผู้กองใช้อำนาจปปสใช่ไหม
ใช่
ผู้กองต้องทำตามระเบียบปปส
เออ
อ่าผมขอดูบัตรปปสก่อน วันหมดอายุวันหมดอายุ
คืออย่างนี้ก็ต่อให้ถึงอ่า
ครับผมเข้าใจผมเข้าใจทีนี้มันมีอันนี้ไง
ว่า
มันมีบัตรปปสที่โดนเรียกคืน
คืออย่างนี้ที่เรียกคือนี่มันหมดอายุ
ครับ อ่า
แล้วก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะต่ออายุ
อันนี้หมดอายุแล้วนี่ผู้กอง
เขาต่ออายุให้ถึง กันยาปีหกหก
ไหนไหนล่ะครับนี่มันหมดอายุ
ไม่ก็เข้าใจอยู่ก็สอบถาม อ่าไปปปสก็ได้
แต่บัตรนี้มันหมดอายุแล้วนะผู้กองนะ
ใช่เขาต่ออายุให้แต่เขายังไม่ออกบัตร
บัตรหมดอายุทำไม
มันมันมันได้เหรอผู้กอง
ได้สอบถามไปก็ได้เพราะงั้น
โอ้
สอบถามไป
อ่า ผู้กองธนพล
ครับ
แสงปัสสา
ครับ
ผู้กองธนพลแสงปัสสาใช้บัตรปปสที่หมดอายุอ่าเดี๋ยวฝากทีมกฎหมาย
เดี๋ยวหาว่ามีอำนาจอีก
อ่าเช็คเช็คชื่อผู้กองธนพลแสงปัสสาให้หน่อยนะครับว่า เอาผู้กอง แล้วก็ถ้าผู้กองใช้บัตรปปสเนี่ยผู้กองได้ลงแบบวยสยี่สิบเก้าไหม
ลงครับ
ลงแล้วแล้วแล้วที่นั่งอยู่ข้างในสองสามคนนั้นเขานั่งทำอะไรครับผู้กอง
กำลังจะลงกำลังสอบถามรายละเอียดว่า สอบถามรายละเอียด
สอบถามรายละเอียดเพื่อ
ก็จะลงเพิ่มเติมนี่แหละ
อ๋อผู้กองต้องต้องลงก่อน ผู้กองผู้กองต้องต้องลงก่อนลงแบบสมัครให้เขายินยอมในการตรวจก่อนผู้กองถึงจะไปตรวจเขาได้
ไม่ก็ ก็ลงก็ลงอยู่แล้วไง ก็
อันนี้ผู้หมวด
ใบยินยอมลงแล้ว
ผู้หมวดชัยสิทธิ์งามเลิศครับ
ใบยินยอมลงแล้ว
ลงแล้ว เดี๋ยวนะผมไปถามเขาเลยดีกว่าเพื่อการไม่สงสัยผมไม่ถ่ายเขานะ อันนี้อันนี้อันนี้นั่งนั่งนั่งทำไมพี่ โอ้ยพี่ พี่ก็พูดไป
เดี๋ยวจะส่งตรวจไอ้ เขียนตอนหนึ่งสองสามส่งตรวจนะ
อันนี้แบบแบบอะไรครับอันนี้
เดี๋ยวบันทึกยินยอมตรวจสบายครับเอาเซ็นชื่อ
แบบบันทึกยินยอมตรวจ
ครับเอาเซ็นชื่อแล้ว
อันนี้บันทึก
เซ็นชื่อ
ต้องเขียนบันทึกยินยอมไม่ตรวจปัสสาวะเราเขียนอยู่อันนี้
ยืนตรงให้ตรวจ
อ่า
ไปกยศ
อืม
เอาสอบตรวจ
พยศยี่สิบเก้า
ใช่ก็คนนี้จะส่ง
ไม่กำลังยิงส่งครับรอ
เราวิ่งส่ง
อ๋อ อันนี้ อันนี้จำเป็นต้องคุมตัวไหมผู้กอง
ไม่ครับผมจะส่งศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ให้
ไม่ไม่ไม่ครับ ส่งสุวิทย์ครับ
ส่งแต่เยี่ยวอย่างเดียว
ครับครับ
ใช่ครับ
อ่าถูกต้องอ่าต้อง
เราก็ต้องปล่อยตัวไปครับ
อ่า
คือไอ้
ส่งส่งเยี่ยวแล้วก็บันทึกประวัติแล้วก็ปล่อยตัวอันอันนี้อันนี้คือขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ใช่
ครับโอเคครับ
พี่ไม่ต้องห่วงพี่เขาบันทึกประวัติแล้วก็
คุณตัวไปเฉยนะ
เอ่อ ผู้กองผู้กองต้องเอาขวดขวดที่มีฝาปิดนะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะ
นี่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 มานี่ขวดมี
ครับต้องต้องเอาขวดที่มีฝาปิดแล้วก็เอาสติกเกอร์ให้เขาเซ็นชื่อนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยมันต้องเป็นขวดอย่างนี้ครับ
จะบรรจุ
ครับ
ครับเราจะบรรจุ
คือเบื้องต้นเนาะ
นี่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 ใช่ใช่
เบื้องเบื้องต้นเนาะแจ้งเนาะ
นี่นี่นี่อ่า
ใช่ครับ
นี่นี่
นี่นะครับมันต้องเป็นขวดอย่างนี้
อ่า เบื้องเบื้องต้นเนาะแจ้งเนาะ คือ
แจ็คนี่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 จึ๊บนี่
อ่าแล้วก็
นี่ต้องเป็นขวดอย่างนี้
นะ เออ
ใช่แล้วก็
สติกเกอร์เราก็มี
เดี๋ยวไปสติกเกอร์นี่
แล้วก็เอาสลากเขียนชื่อเขา
ใช่ใช่
ใช่
ครับ
สลับ
อ่านี่คือขั้นตอนที่ถูกต้อง
อืมใช่
อืม
เนี่ยคือขั้นตอนที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ ถ้ามันเจอแล้วเราก็ใส่ขวด
ถูกต้อง
นะเพราะเราเราจะให้เยี่ยวใส่นี้ก่อน
ลงก็ต้อง
ถ้าตรวจ
อ่า
ไอ้
เจอปั๊บถ้า
ใช่
นั่นก่อนนะ
ตรวจเจอปั๊บเราก็เทใส่ขวด
อืม
แล้วเราก็
ปิดผลึก
ครับ
ปิดจิตผนึกปั๊บแล้วก็เราก็ผ้าปิดพันปุ๊บ
ลงลายมือชื่อเซ็นรอบฝาขวด
ให้เขา
อืม
ให้เขาเซ็นชื่อนี้พร้อม
ใช่ถูกต้อง
นะนี่คือนี่ถ้าเราเห็นนะถ้าเขาผ่าน
อ่าเนี่ยนะครับหลายๆคนถามผมมาว่าแบบบยศยี่สิบเก้าเป็นยังไง
มีครับ
จริงๆแล้วผมผมลงให้ในกลุ่มเพจไปแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นอันนี้ผมให้ดูหน้าด่านเลย
ความลับทุกอย่าง
นี่คือแบบบยศยี่สิบเก้า นะครับเพราะว่าผู้กองใช้บัตรปปสนะครับ
นี่นี่ครับนี่นี่นี่สติ๊กเกอร์
บัตรปปสจะต้องใช้ควบคู่กับบยศยี่สิบเก้านะครับ ตามนี้นะครับ
นะนี่สติ๊กเกอร์เราพร้อม
อ่า พอดีเข้ามาเห็นนั่งคุยกันสองสามคนไง
นี่
ครับผู้กอง
ครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ติด
อ๋อ
ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
อันนี้พี่นั่งนั่งทำอะไรของพี่ทำเป็นโดนอะไร
นี่นี่ก็ กำลัง
อ๋อไม่ผ่านเหมือนกันใช่ไหม
ครับครับไอ้ไอ้คนที่ไม่ผ่านเพียวบัตรอยู่
อ่าก็คือ
เงินส่งคุณ
อำนาจอำนาจของตำรวจมีมีอำนาจแค่ลงลงประวัติ
คือ เขาจะส่งศูนย์วิทย์นะแล้วก็รอผลจากเก็บตัว
แล้วก็เก็บ เอาเอาฉี่ไปนะไม่ได้เอาตัวพี่ไปนะ
เอาจีไปไม่ได้ไม่ได้ตัวไปนะครับ
เอาเฉพาะฉี่
คือเขารอเขารอร้อยเวรเขา
ถ้าเขาคัดแยกสารกลับมาแล้ว
ครับ
ถ้ามีเขาถึงจะออกหมายเรียกพี่
เข้าใจเนาะเออโอเค
นะครับตอนตอนนี้พี่ไม่ไม่ไม่ได้โดนอะไรนะ
ไม่ได้โดนอะไรนะเข้าเข้าใจนะ
เป็นแค่ผู้สงสัยเฉย
ใช่
นะครับเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเฉยเพราะการตรวจเบื้องต้นไม่สามารถยืนยันได้ครับ
โอเค เข้าใจ อืม
จะติดขวด
อ่าเอาเอาฉี่ฉี่ใส่ขวดแล้วก็ให้พี่เซ็น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปเยี่ยวเพิ่มอีกเดี๋ยวให้ให้ให้เจ้าตัวเข้ามาก่อนให้เขาไปเยี่ยวเพิ่มอีกให้มันได้หกสิบซีซีนะ
เซ็นกำกับ อือฮึ ครับ
โอเค
โอเคโอเคนี่นี่
มาจากไหนนี่
ผมมาจากกรุงเทพจะไปอุดร
เออไปทำไมคุณดอง
ไปไปไปเคสไปเคสนี้แหละ
ไปงานเนี่ย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวกำลังจะส่งอยู่เอ้า
ครับผม
อืม
โอเคโอเคก็ขอบคุณผู้กองผู้กองก็ไม่หรอกพอดีผมเดินเข้ามาผมไม่เห็นเขาไอ้นี่กันไง
มากี่คน อ๋อคือคือมันมันไม่ใช่ว่า
อืม
ใช่ว่าพวกว่าต้องไงให้อ่า เขียนรายละเอียดบันทึกยินยอม
แล้วเราไปเยี่ยวเพิ่มให้ได้
ครับ
ตรวจปัสสาวะแล้วก็
หกสิบให้ได้ประมาณหกสิบซี
อืม
ทำบันทึก
ซีนะ
ยินยอมตรวจปัสสาวะปุ๊บก็
ไปส่งตรวจศูนย์วิทย์เสร็จแล้วรอผลจากศูนย์วิทย์นะน่าจะน่าจะ
ใช่ มันมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่าง
ก็ประมาณ
ประมาณเดือน
นั้นผู้กอง
สองเดือนน่ะ
น่าจะประมาณเดือนนิดๆนี่แหละ
ใช่
คือมันมัน
ถ้ามีเดี๋ยวร้อยเวรเขาจะออกมาเรียก
มันเยอะไง คือไอ้ศูนย์วิทยาศาสตร์เขาก็มีเคสเยอะเนาะไม่ใช่มีเฉพาะ
ปกติปกติผู้กองส่งไปที่ไหนโคราช
โคราช
อ๋อครับ ไอ้ผู้กองตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
คือคือตารางมันตารางมันเอ่อตีสามหกโมง
ตีสามถึงหกโมง
เออใช่
มีหน้าโนนสูงไม่ตั้งสักทีผม
มันมันต้องไล่กัน
ตอนแรกการตามตารางไม่ใช่เหรอ
นี่หมดแล้วก็นู้นต่อ
เอาโนน
ตามเวลา
ไม่เป็นตามตารางไง
ตามตาราง
แสดงว่าโนนสูงต้องตั้งหลังหกโมงเช้าสิ
อาจจะก่อนก็ได้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะก่อนก็ได้
เฮ้ยมันต้องเมืองเมืองคงไหมล่ะมันต้องเมืองคงดิ
พี่พี่พี่ไม่รู้ พี่ก็ไม่รู้
มงคงเหรอ
มันต้องเมืองคงแต่ว่าเขาเมืองคงอาจจะตั้ง
เพราะว่ามันเป็นแผนของ
ไม่
ด้านใน
จังหวัด
ไอ้ตรงตรงนั้นพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
มันต้องเรียงไปตาม step เรียงไปตามอำเภอ
ตารางเขายังไงเพราะว่า
ก็ต่อ
ครับ
พี่เช็คเฉพาะของพี่
คนละสามชั่วโมงปุ๊บ
อืม เพราะว่าผมโดนร้องเรียนมาโนนสูงผมโดนร้องเรียนเยอะ
เรื่องอะไร
นี่แหละเรื่องตัวฉี่นี่แหละ
ครับ
ผมโดนร้องเรียนมาผมเลยเอ้า
ตามตารางอะไร
อืม
มันมั่วไปหมด
โอเค
ฝั่งโน้นฝั่งนี้ระเนระนาด
ก็ยังไงก็ฝากฝากผู้กองทำ
ครับเอาวันวันนั้นมาไม่ใช่บ่
ทำตามอันนี้ด้วยเนาะ
เออ
วันนั้นมาไม่ขับรถแท็กซี่
มาก็เด็ดนี่แหละทีมงานเดียวกันนี่แหละ
เออ
โอเคไม่เป็นไรผู้กอง
เอาทำไมทำไมวันนั้นใช้เดียว
ไม่อย่างโซนภาคสี่เขาส่วนมากจะกวดขันวินัยจราจรจะจับเรื่อง
วันนั้นฉายเดี่ยวแล้ววันนั้น พลังไม่พอ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกก็เลยเขา
จราจร มานี่
วันวันวันนี้ก็เลย
ส่วนปัสสาวะกับ
ไม่ไปทำถูกต้องตามระเบียบอยู่
แต่ภาคสี่เนี่ยจะจับพวก
ไม่ได้พลังไม่พอเลย
อ่าครับผม
ผู้กองถามจริงข้างในนั้นก็โดนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับก็ฝากฝากผู้กองทำเหมือนอันนี้เลยเนาะทำ
ครับผมครับ
ลงประวัติแล้วก็เก็บตัวอย่างฉี่เนาะ
ภาคสาม
ครับครับ
ครับ
เนี่ยส่วนใหญ่
ครับ
ไม่ประชาชนเขาจะได้
ขอนแก่น
เข้าเข้าใจขั้นตอนไง
ครับโอเคไม่ได้มัน
ระนาด
ครับ
จับระเนระนาดคือ
ไม่ต้องมา
อืม
ไม่ต้องโต้เถียงกันมากมาย
ใช่
โอเคครับ
ประชาประชาชนเขาจะได้เออมันขั้นตอนเป็นแบบนี้เพราะว่าบางคนบางคนบอกว่าเฮ้ยเวลาพวกผมบอกเวลาขั้นตอนการตรวจฉี่ตรวจเบื้องต้นเจอแล้วทำยังไงเนี่ยคือเขาบอกเอาเวลาไปเจอด่านตรวจทำไมไม่เจอไม่เห็นทำแบบนี้อะไรประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยพวกผมโกหกหรือเปล่าเงี้ยก็เลยอยากให้ผู้กองประชาสัมพันธ์
เอาครับครับ
ว่า การใช้อำนาจบัตรปปสผู้กองต้องปฏิบัติตาม
คือคือ ตรงนี้นี่บัตรใหม่นี่ตามประมวลกฎหมายอาญานี่
อืม
คือคือเขาต่อให้แล้วแต่ว่าเขายังไม่ออกบัตรใหม่
อ๋อ
เนาะเขาสอบถามดูได้
เอาไม่ไม่ <laughs> ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมมีเบอร์ไอ้
เออสอบถาม
ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรไปถามได้นะครับ
คือเขาต่อให้ถึง
พอดี ผมไปเจอเมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะอันนี้เคสหนึ่งผมเจออยู่ที่
เออ
ตัวเมืองนี่แหละ
เออ
ใช้ใช้บัตรปปสหมดอายุนี่แหละ เขาบอกว่าได้ได้ได้ผมพอผมทำหนังสือไปสอบถามปุ๊บ
ตัวตัวนี้เขาต่อเขาต่อแล้วแต่ว่า
อ่า
บัตรที่เขาต่อเขายังไม่ออกเขายังไม่เอามาให้
อืม ครับ
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่า เหตุผลอะไร พอเช็คดูก็มันก็ได้
<laughs>
ที่ที่เขา
หมดแหละ
อืม
เรียกคืนไปสามพันกว่านายเนี่ย
ตรงนั้นคืออาจจะเกษียณอายุราชการ แล้วก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์
อ่าส่วนส่วนใหญ่จะไม่
อืม
อ่าไม่เข้าหลัก
เข้าหลักเกณฑ์นะ
ใช่
เกณฑ์ครับส่วนใหญ่
ส่วน
ไม่เข้าหลักเกณฑ์
คือไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่ผู้กองพูดคือไม่เข้าหลักเกณฑ์
ใหญ่จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ เออ
ใช่
ส่วนใหญ่ที่เรียกคืน
ไอ้ตรงนั้นผมก็ ผมก็ไล่ไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับ
จริง
อ่าเลขาปปสนะครับ
ๆจริงๆแล้วผู้กองมันเออมันมีจราจรด้วยนี่แสดงว่า แสดงว่า
คือเจอไอ้พวกไอ้
เจอเจอ
นั่นก็ออกไปสั่งได้ไง
อ๋อ
คือ
ถ้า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 เจอผิดกฎหมายจราจร
ใช่ครับ
ก็สามารถออกใบสั่ง
ใช่ครับ ถ้าอย่างรถไอ้ เอ่อมันเป็นรถไอ้พวกไอ้ รถบรรทุกใช่ไหมรถขนส่ง
อืม ครับ
มันถ้าไม่มีใบขับขี่แล้วใบขับขี่ก็ชั่วคราวที่คนขับไม่มีเราก็สามารถ
อืม
มันก็จับกุมแหละ
ครับ
มันไม่ได้ออกไปสั่งนะตัวนี้จะบันทึกจับกุม
อ่าใช่อันนั้นถูกต้องครับ
นั่นอย่างนั้นแหละครับ
ผู้กองตอนนี้ใช้ไม่ไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ใช้กล้องหน้าอกแทนใช่ไหมใช้กล้องคาเมล่าแทนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
หน้าด่านรู้สึกไม่มีนะ จะมีตัวนี้ตัวเดียว
มีไหมมีมีไหมหน้าด่าน
มีซีมีไม่มีมี ซี ซี ที วี นี่ตัวเดียว
เอ่อใช้
ตั้ง
มัน
บอดี้
บางทีบางทีมันชำรุดมันหมดงบ ไม่พวกนี้ถ้าหล่นแล้วมันมันมันมีปัญหาหน้ากล้องมันก็เลย ถ้าหล่นแล้วมัน
ของกับเจ้าหน้าที่ก็มีทุกคนนั่น
ไม่เห็น
เอาไอ้ครับรถคือบอดี้กามาร่านะ
ครับ ก็เห็นเห็นทุกคนเห็นทุกคน
มารถกันไหนนี่
นู่น
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
โอ้วิ่งข้ามมาเลยเหรอ
แท็กซี่พี่
อืม
แท็กซี่พี่วันนั้นใช่ไหมที่จอด
ใช่ใช่
ผู้กองถามเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะ อันไอไอไอเนี่ยผู้กองเปิดไหม ถามจริง เพราะว่าถ้าถ้าเปิดมันต้องกระพริบอย่างนี้ใช่ไหม นี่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 
เป็นความรู้อย่างหนึ่ง
อันนี้ผมสงสัยจริงๆอันนี้นี่นี่เหมือนกันนี่ผมไม่เห็นมันกระพริบเนี่ย ถามจริงผู้กองถามจริง นี่เนี่ย
ครับบางทีก็ถ่ายแล้วพวกกับคือพวกอัดวิดีโอไว้พวกเนี้ย
วันนี้รีบก็จะอืม
เนี่ย จริงๆแล้ว
อืม
ก็มีคนบอกผมมานั่นแหละว่าถ้าถ้าเปิดแล้วไฟอันนี้มันจะขึ้น
ไฟต้องกระพริบ
ใช่จริงๆบันทึกพวกนี้คือถ่ายคือไม่
เออ
บางครั้งติดเฉยๆก็ก็มีฮะแต่กล้องยัง
ได้บันทึก ครับ
อืม
ใช่
ทำงานใช้งานไม่ได้ก็มี
ใช่นี่นี่มันต้องติดอย่างนี้ต้องติดอย่างนี้
ใช่
อ่าเนี่ยมันต้องติดอย่างเงี้ย
วันนี้คือ
นี่แต่ไม่ไม่กระพริบตัวเนี้ย
พอดี
ทำให้กับพี่คือแค่จับภาพเฉยๆไม่ได้ไม่ได้บันทึก
ผมผมผมก็ไม่อยากเปิดคลิปผบตรที่ผบตรบอกกล้องอะนะเรื่องเรื่อง
ถ้าบันทึกคือตัวหลัง
ได้
กล้องอะเนาะ
แต่ตามหลักมันต้อง
เพราะว่าผบตรว่าบางบางครั้งบางคน
ต้องบันทึกไว้ยี่สิบวันนะ
คือก็จะมีที่มันปัญหาเยอะ
ทำให้กล้องเสียหายหรือมีอาจอาจจะมีเจตนาอะไรบางอย่าง
มา งบก็ไม่มีอะไรไม่มีเขาไม่มีให้
อืม
เออ
เราเปลี่ยน
มีกล้องก็จริงแต่กล้องมันไม่ทำงานก็มีอาจจะมีเจตนาเจตนาอะไรบางอย่าง
เขาทำกล้องให้ติดกล้องไว้ก่อนแล้วทำตาม ระเบียบไปก่อน
ตามหลักระเบียบมัน
ครับ
ต้องบันทึกไว้ยี่สิบวันนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดมัน เสียอย่างเงี้ยเสียหายเราก็ต้องรอเปลี่ยนคือถ้าทางนี้เสนอไปทางนู้นได้มาก็แจ้งเราไปเปลี่ยน
คือไอ้ คือถ้าถ้าอย่างนี้เราก็จะไปลงไว้ในเอ่อคอมพิวเตอร์
เพราะว่าบางทีมันรับมัน
ถูกต้อง
เก็บไว้ก็
เปิดมาใช้
ประมาณ
มันมีมันมีเคสอย่างนี้ผู้กองมันมีตำรวจ
ไปก็
อ่าชุดปราบปรามนี่แหละผมไม่เอ่ยชื่อสภ.ไหนนะ
โอ้ยทำไมชื่อเขาหรอ
ติดติดติดกล้องทุกตัวติดกล้องทุกคน แต่เผอิญเอาเข้าไปรีดตรวจฉี่เจอแล้วเข้าไปรีด แล้วเผอิญผมเดินเข้าไปมีกล้องผมท้าให้เอากล้องมาเปิด ไม่มีกล้องตัวไหนไฟกระพริบสักตัวเนี่ย
แต่ก็สอบ
อันนี้อันนี้ผมสั่งสงสัยไง ว่าเอ๊ะ
เลิก
ในขณะที่รีดมีกล้องหน้าอกเนี่ย
ไป
ได้เปิดกล้องไหมถ้าเปิดเอามาเปิดใส่กันเลยไหมเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจไม่มีใครกล้าสักคน <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรสอบถามกันเดี๋ยวขอดูป้ายนิดนึง ขอดูป้ายนิดนึงครับ เป็นด่านสีดานะครับ ใครที่ผ่านเข้ามา อ๋อสีดานี่โคราชเหรอ ศูนย์แปดสี่สองแปดแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด อันนี้เป็นเบอร์ผู้บังคับการโคราชหรือเปล่าเดี๋ยว
ใช่ ทำไมยัง วันนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาต
อ๋อเจอเจอ
เดี๋ยวจบไลฟ์สดเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะโทรไปถามเบอร์นี้ดู
จำได้อยู่ จำได้ ที่
ศูนย์แปดสี่
ขับรถแท็กซี่มา
สองแปดแปด ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด
มากันกี่ คัน
สองคันครับธนพลอ่าใช่
มา สองพัน
ทำไมจอดไปเลย
เบอร์ผู้การโคราชเบอร์นี้เหรอ เบอร์ผู้กอง
ครับ
เบอร์ผู้การโคราชเบอร์นี้เหรอ
ใช่ครับรถใหม่ท่านน่าจะมีหลายเบอร์ครับเพราะว่าเบอร์นี้ที่ท่านให้ใช้ไง
โทรไม่ติดแล้วฮะ ลองโทรแล้วไหม
ก็ผมไม่ทราบไงเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมันต้องดูด้วยกัน
ก็ก็เบอร์ก็เบอร์ท่าน
กล้องผมอาจจะไม่ชัดนะครับ ด่านสีดา
มันก็ต้องเป็นนายนาย
เบอร์นี้ผมไม่คุ้นไหม
นายเอ็น ท่าน
ฝากป๋าเกรียงไกรด้วยนะครับ
ท่านรับ
ว่าเบอร์นี้ใช่เบอร์ผู้การโคราชหรือเปล่า
นาย
ผมลองโทรดู
ก็ท่านต้องนายเป็นก็ท่าน
แล้ว
นี้ก็
แล้วรองไก่ย้ายย้ายหรือยัง
ใช่ชื่ออะไรหรอ
รองไก่
ชื่อจริง
รองผู้การโคราชเนี่ย
ชื่อชื่อจริงชื่ออะไร ผมไม่ไม่รู้จักชื่อเล่นท่านไง
<laughs> แล้ว ท่านท่านท่านเป็นรองผู้การโคราชตอนนี้
เออเราเออชื่อจริงชื่ออะไร
จากย้ายไปจากชีวิตแหละ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผู้กอง
ท่านไม่รู้ ความจริงก็
ท่านผู้กองไม่ไม่รู้จักรองไก่ เอาเอาเข้าไป ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างชุดปราบปรามกับจราจรของสภ.ศรีดาครับ
มีจราจรด้วยนะครับก็คือ
จริงๆจริงๆแล้วจริงๆแล้วปราบปรามเนี่ยผู้กองไอจราจรนี่ ส่วนใหญ่จะว่ากล่าวตักเตือนเอานะไม่ผมว่าไม่น่าจับนะ
บางทีมัน มัน แล้วแต่ข้อหาเนาะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าด่านด่านส่วนใหญ่
จริงจริงๆไงถ้าข้อหามันหนักเราจะก็ว่าเก่ามันจะบางทีมัน ถ้ามันอันตรายมันมันก็ว่าเก่ามันก็ว่าได้อยู่แต่ว่า
อืม ไอ้ไม่ไม่ถ้ามันหนักหนาจริงๆเนี่ยมันก็ว่าไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่แต่แต่ไอ้เรื่องแบบไอ้ ไฟท้ายขาดไฟหน้าขาด
อ๋ออย่างนั้น อย่างนั้น
ภาษีขาดอะไรเงี้ยคือมันมันมันสามารถว่ากล่าวได้เพราะว่าจุดประสงค์หลักคือ
ไอ แต่ว่าเนาะถ้าเรื่องภาษีนี่ภาษีมันจะเป็นผลประโยชน์ให้คนขับไงสมมติว่าภาคบังคับ
อ่า
อาสมมติภาคบังคับนี่สมมติว่าไปชนใครสักคน เสียชีวิตเนาะ
อ่า
เราต้องชดใช้เอง มันมันห้าแสนนะ
อันนั้น อันนั้นพรบพรบอันนั้นพรบ
ก็นั่นแหละ
ครับ พระ
มันต้องควบคู่กันไปนั่นแหละ
เออ
อืมพรบควบคู่กันไปนั่นแหละ
จริงๆจริงๆแล้วมันก็ ยังไงล่ะถ้าเกิด ผมเห็นด่านด่านปราบปรามทั่วไปนะ
ครับ
เพราะเพราะอันนี้อันนี้มันเป็นด่านอะไรผู้กองไม่ได้ใส่นะแต่ผมผมไม่รู้ว่ามันเป็นด่านอะไรไงปกติป้ายป้ายหน้าด่านจะต้องระบุ ว่าเป็นก้าเอ่อจุด
ไหนตรง
ป้องกันจุด เป่าแอลกอฮอล์หรือจุดกวดขันส่วนใหญ่มันจะมีป้ายระบุ
อ๋อตรงป้าย อ๋อตรงข้างบน
ใช่มันจะมีระบุว่า จุดตรวจ จุดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมจุดกวดขันวินัยจราจรจุดป้องกันยาเสพติดอะไรเนี่ยมันจะเขียนบอกไงเพราะอันนี้มันไม่มีไงผมก็เลยสงสัยเฉย
ก็เลยไม่รู้ว่า
เออ
เข้าด่านนี่ เป็นด่านอะไร
ใช่ ประชาชนอย่างคนอื่นก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมเดินมาผมเอ๊ะมองป้ายมันไม่มีป้ายอะไรบอกสักอย่างเลยแต่เผอิญรถจอดเต็มเลยเดินเข้าไปก็ตามที่เห็นนั่นแหละนะก็มีการเรียกตรวจฉี่ ไม่ก็อยากอยากให้ผู้กอง จริงๆแล้วถามว่ากล้องเมื่อกี้เนี่ยคนที่นั่งอยู่ข้างในเปิดไหมผมว่าก็ไม่เปิดหรอก แต่แต่ทีเนี้ย ในในในเมื่อผมกับผู้กองเจอกันครั้งแรกก็อยากคุยให้มันเข้าใจเนาะ ถ้า
เจอแล้วครั้งที่ครั้งที่
ครั้งก่อนผมเจอแล้วแต่
วันไหน
เมื่อปีที่แล้ว ผมผมจำชื่อผู้กองได้
วันอะไร วันวันอะไร
โอ้ย
นักรบด่านเถื่อน
วันนั้นวันนั้นพี่มาไหมพี่ไกลมาไหม
อันนี้อันนี้วันนักรบด่านเถื่อนเนี่ย
มา
ใช่
วันนี้นักรบด่านเถื่อนเนี่ยวันนี้
มาสิ
ไม่วันนี้ผมมีนัดมีนัดเคส
วันนั้นก็เจอกันเวลานี้แน่
เวลานี้เหรอ
ใช่
เวลานี้ใครมา
เวลานี้แหละ จำได้อยู่
วันนั้นวันนั้นเรามาจาก
ไม่โน่นมาจากโนนสูง
เออ
จากโนนสูง
ใช่
ก็มาจากโนนสูงวันนั้น
สงสัย อืม
แล้วเลิก
ก็หกโมง
หกโมงเช้า
หกโมงเช้าก็เริ่ม
ก็น่าน่าใกล้ใกล้จะเลิกแล้วแหละ เดี๋ยวผมพาไปสอบถาม เจ้าของรถทั้งหลาย อันนี้เก็บเก็บตัวอย่างฉี่ไปใช่ไหม ของพี่เขาเก็บตัวอย่างฉี่ไปใช่ไหม
ครับ
ครับผมโอเคตามนั้นแหละครับ
เดินทางแล้ว
ของพี่เรียบร้อยหรือยัง
กำลัง
กำลังพิมพ์เหรอหรือว่าไงหรือว่ารออะไร ไม่พูดพูดตรงๆกับผมได้นะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มีอะไร
รอเพื่อนอยู่
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่
อยู่ข้างในนี่เหรอ สรุปแล้วคนที่โดนไม่ใช่เราไหมเพื่อนเราจะโดนเพื่อนเราใช่ไหม อ๋อผู้กอง คือเพื่อนเพื่อนเขาใช่ไหมที่ว่าตรวจไม่ผ่าน
ใช่กำลังจะพิเพราะว่า
อ๋อโอเคโอเค
รายแรกเพิ่งเสร็จ
ครับผมได้ได้ได้
โอ้แต่ไม่ให้ถ่ายเด้อ
โอ้ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นอยู่แล้วแหละ
ไม่ถ่าย เออ ไม่ต้องถ่ายเด้อ
<laughs> โอเคผู้กองตามนั้นแหละครับ
อืมไม่ต้องถ่ายเด้อ
ก็ จริงๆแล้วระเบียบเขาให้ทำอย่างนั้นนะครับการตรวจเบื้องต้นมันไม่สามารถจับกุมคุมขังได้นะครับตำรวจมีอำนาจแค่บันทึกประวัติและเก็บตัวอย่างฉี่เท่านั้นนะครับ นี่คือระเบียบของสำนักงานปปส ที่เขาให้อำนาจบัตรปปสมาเพราะฉะนั้นจะต้องปฏิบัติตามนี้นะครับ เจ้าหน้าที่คนใดที่ไปข่มขู่หรือเรียกรับ เจ้าหน้าที่มีความผิดนะครับ ถ้าใครโดนตำรวจเรียกรับเงินกรณีตรวจฉี่เบื้องต้นนี่แจ้งมาที่เพจนักรบด่านเถื่อน เดี๋ยวผมจะพาแจ้งความดำเนินคดี ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับถ้ามีตำรวจตรวจฉี่แล้วเรียกเงินแจ้งมา เดี๋ยวผมจะพาจัดการให้นะครับ ตำรวจดีๆต้องมีที่ยืนครับตำรวจที่หากินกับประชาชนจะต้องโดนออกจากราชการ ตามนั้น ตอนนี้มีภารกิจกับทีมรถเลย ไปโอเคตามนี้แหละผู้กองขอบคุณมากขออนุญาตเดินทางต่อ
จะไปไหน ไปอุดรไป
ไปอุดรแล้วก็
เอาโอเคเดินทางปลอดภัย
แล้วก็เดี๋ยวจะแวะมาเยี่ยมป๋า คืนนี้อาจจะแวะมาเยี่ยมผู้กองอีกรอบนึง
ออกเรียนแล้ว ออกเรียนแล้ว ออกเรียนแล้ว
โอเค ขออนุญาตเดินทาง
เอาเอาเอา
จบไลฟ์วันนี้สวัสดีครับ
ค่อยๆขับแล้ว